เป็นเวฟแวน open ของมาโนชน์นะครับ เป็นสี่วาล์ว หัว Exciter นะครับ ข้อเหวี่ยงเลยก็เป็น Exciter ครับ เป็นห้าเกียร์ของมาโนชน์เป็นห้าเกียร์โซนิกแปลงใส่นะครับ ลูกก็ขนาด แปดสิบ มิลนะครับ ชักเจ็ด เรือนลิ้นเร่ง สี่สิบห้า นะครับ หัวฉีดขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวบนเป็น สามร้อย ซีซี นะครับ ชักตัวนี้เป็นชัก เจ็ด มิลนะครับ ท่อเป็นของน้าอ้วนนอเงินนะครับ ปั๊มติ๊กตอนนี้นะครับน้าบอกว่าแก้ไขจากปั๊มในถังนะมาเป็นปั๊มนอกถัง เพราะว่า ปั๊มในถังเสียบ่อยนะครับ แรงดันใช้อยู่ สามจุดห้า บาร์ คอยเป็น เอ็ม เอส ดี นะครับ ตัวถังตัวนี้ยังเป็นตัวถังเหล็กอยู่นะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นล้อเบาครับ เอ็ม ที นี่ครับ คอตัดย่นตัวเตี้ยนะครับ ไปลองวิ่ง test run นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดหก กล่องนะครับ เป็นกล่อง อี ซี เอ็ม Standalone เอ พี ไอ นะครับ แปดจุดเก้า เวอร์ชัน แปดจุดเก้า นะครับ ก็เป็นกล่องพิมพ์นิยมสำหรับรถแข่ง drag bike นะครับ นี่ครับ โช้คหลังนะเป็นโช้ค เจ อาร์ พี นะครับ ความยาวบอกประมาณ สามร้อย ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ล้อหลังเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่ นะครับ จานไฟนะครับ ดูนะฮะพิเศษนะครับ เป็นจานไฟแห้งนะครับ ดูได้นะครับ แต่ขอบ ตัวนี้เป็นตัวหน้าแปลนนะครับ ที่ปิดน้ำมันเครื่องนะครับ นะครับ จานไฟเจาะเป็นรูนะครับ ก็มี modify เป็นตัวประคองแกนข้อเหวี่ยงนะครับ ระบบน้ำมันก็มาดูนะครับ เป็น ตอนนี้เป็นถังเปล่านะครับ เข้ามาตัวปั๊มนะครับ ก็เข้า regulate กรองนะครับ สามทางนะครับ เพื่อที่จะใส่สองหัวฉีด ตัวเรือนนี้ใส่ปากแต่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูกันว่าจะวิ่ง กี่วิครับสำหรับวันนี้วันก่อนวิ่งไว้ หกจุดหก นะครับ โอเคเจอกันที่สนามครับ
ที่นโมไม่เจอนะครับ ก็ของน้ามาโนดกำลังปรับเซ็ต รถอยู่นะครับกำลังจูนนะครับเดี๋ยวรอดูอีก รันต่อไปนะครับนะ รถน้ามาโนดนะครับเวฟแวนนะครับ น้ามาโนดนี่ก็ทำแต่รถ นะครับสองลิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู กันนะครับ ฝากฝากกดหัวใจให้น้ามาโนดด้วยนะครับใครเป็นแฟนคลับน้ามาโนด ก็ได้ tuner นะครับ แรงเล็กมันออกตัวหลอกเรานะครับ แบงเล็กนะครับขี่เวฟแวนโอเพนของมาโนเซอร์วิสนะครับ
บึ้ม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 เหมือนกัน ไปครับไปไปไป โอ้โหโอ้โหเย็ดเท่
ดูดูปั๊มดูปั๊มวิ่งโหด
สัตว์
เดี๋ยวดู
อ่ะเดี๋ยว ขอออกหมดเลยลุงแปะ
ห้าวิเอา
ทีมงานนะครับถอยหลัง
เมื่อกี้มันเสียช่วงจังหวะเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะ
หมดเลยครับออกหมดเลยครับเหลือเฉพาะนักแข่งนะครับเพราะปล่อยมือนะครับถอยหลังเลยครับ